มาถ่ายใกล้ๆ
นวลจันทร์ผิดคิวกดยับครับผมพี่น้อง
ช้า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 
ใหญ่รอเขาแล้วครับ รอมานาน ขันใหญ่มีไม่กินครับ กินคันตะปิ๋ว ขนขาวสปาร์ตัน เย็น อย่างนี้ สายหวานโอ้โห ว่าแล้ว โอ้โห โดด จันไม่ยี่จันก็ยี่สบอ่ะ กินคันไหนไม่กินนู่นมาแต่ไหลไม่กิน นั่น โอ้โหพี่น้อง เหลือจะกินเหลือจะเชื่อ เบ็ดใหญ่เยอะแยะไม่กินโอ้โห กินเบ็ดพี่ต้าโอ้โหหนาวเลยเบ็ดเบอร์หนึ่ง หนูเอาอันนั้นแย่ไป
ดูถ่ายยัง
กินคันสปิวพี่ต้า
เชี่ย เอาเลย
เบ็ดเบอร์1
ระวังระวัง
คัน9ฟุตดอกชิมาโน่เบอร์4,000 ครับ
ไม่ต้อง ถือผ้าไป
ของดีฮะ อือหือ ของดีฮะ มาลุ้นกันนะว่าจะกี่โล อือหือ ของจริงของจริง
จะให้เล่นก็ไม่ จ้าก็ไม่กล้าเล่นตัวใหญ่
กลัวหลุด อือหือดูลาก
บรรยากาศนี้กลับมาครบรอบ1 ปี
มาฉลองแล้ว ยก เกี่ยวตรงไหนอะเกี่ยวปากแน่ครับพอดี โอ้ย แม่
ถ้ากินอีกตัวนี้จบเลย เหนื่อย ขามันอ่อน น่ากินมัตเตอร์ไลท์จัง
มาแล้ว
ลูกตี้ไปตรงไหนวะ
นี่ตรง
ใกล้ๆหลัก
ใช่ใกล้ๆตรงที่มันขึ้นเลยอะ
ติดสองตัวแล้วอยู่
อยู่นี่นะ
ไม่กล้างัด เบ็ดมันเล็กไง
ต้องเล่นเลยอะเล่นให้มันเหนื่อยเลย ยอมแล้วเนี่ย ยังวะ
เรียบร้อย
สวยจัด
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เป็น
ไปล้างไป ไป เรียบร้อยกินแม่กีตาร์ครับ นี่ ปลาตัดคนขาว หลอกชิมาโน่ โอเค ได้ดิให้หิน
เบ็ดง้างครับท่านผู้ชม
นี่ครับคุณผู้ชม
ดีนะเบ็ดอีกตัวติดคีบมาไม่งั้นไม่ได้ตัวครับ
เบ็ดที่มันกินเข้าปาก มันง้างหลุดไป เดชะบุญนี่ ติดที่คีบข้าง จีนุเบอร์หนึ่ง ไม่น่าเชื่อมีดวงอยู่โอ้โห นิดเดียวหลุดเลย คุณผู้ชมสุดยอด รอมานานนี่ผมตามตื้อมา แล้ว โอ้โหหลายเดือน ตกทิ้งตกทิ้งตั้งหลายเดือนอ่อยแล้วอ่อยอีก
น้ำหนักช่างได้ 3 กิโลครับตัวนี้
มันขึ้นแต่มันไม่ยอมกินมันระแวง
นวลจันทร์ สวยๆครับ
อ่ะหนูไทย ถือ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ